แต่งบ้านสวยด้วย สาม ทฤษฎีสี ทำตามนี้ได้บ้านคุมธีมแน่นอนค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ สี contrast ค่ะ สี contrast ที่เราพูดถึงคือสีที่มันดูตัดกัน ห้องที่คลุมโทนสีตัดกันโดยสีขาวดำก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ สไตล์ loft ต่างๆ ก็มักจะเอาคู่สีนี้มาเล่นนะคะ แต่เราก็จะมีคู่สีอื่นที่น่าสนใจและก็เป็นสีที่ตัดกันอย่างเช่นสีน้ำเงินกับสีส้มอย่างห้องนี้นะคะก็เป็นห้องที่เราออกแบบที่ Monument ทองหล่อนะคะ ก็เป็นห้องนอนที่น่าสนใจมากๆเลยคือ owner อนุญาตให้เราใช้สีที่จี๊ดจ๊าดมากนะคะ สีคู่ตรงข้ามกันขนาดนี้แล้วมาอยู่ด้วยกันเนี่ยก็ทำให้ห้องนี้ดูมีเอกลักษณ์ ถ้าสมมติว่าเห็นรูปนี้ก็รู้เลยว่าเป็นห้องของ owner ท่านนี้ค่ะ ก็คือสีที่ดูเป็นภาพรวมเดียวกันนะคะ เขามักใช้ในสไตล์เซนหรือมินิมอลนะคะ จะไม่มีสีใดสีหนึ่งแบบโดดขึ้นมา สีเทา สีขาว สีครีมต่างๆเนี่ย ส่วนมากเขาก็จะใช้ในงานเซนนะคะ ในงานมินิมอลก็เช่นกันค่ะ มันจะไม่มีสีโดดแบบขาวดำตัดกันกับสีทอง อันนี้ก็จะเป็นสีที่ตัดกันเกินไปนะคะ สีที่เขาอาจจะใช้ให้มันดู harmony อาจจะไม่ใช่แค่สี earth tone อย่างเดียว อาจจะออกไปในทางสีที่สดใสแต่เป็นสีโทนเดียวกัน อย่างเช่นทั้งห้องเป็นสีเขียว ใช้หมอนสีเขียว โซฟาสีเขียว แล้วก็ใช้สีอื่นๆเข้ามาทำให้มันกลมกลืน ทำให้ห้องนี้มันโดนคลุมธีมด้วยสีเขียว หรือห้องนี้จะเป็นโทนสีเหลือง อาจจะมี accent บางอย่างที่โดดขึ้นมาเป็นสีเหลือง แต่มีการคลุมธีมก็คือไม่มีสีอื่น หรือสีคู่ตรงข้ามเข้ามาเกี่ยวข้องกับห้องนั้นเลยนะคะ ห้องนั้นก็จะถูกเรียกว่ามันเป็นห้องโทนสีเหลืองนั่นเอง ดังนั้นการที่เราเห็นห้องโทนไหนที่มีการคลุมธีมมาแล้ว แปลว่าเขาคิดมาแล้วค่ะ ว่าห้องนี้จะเป็นสีนี้ อย่างเช่น บางห้องอาจจะเป็นสีม่วง สีฟ้า นี่ก็อาจจะแสดงถึงตัวตนของผู้อยู่อาศัยได้ อย่างเช่น ลูกชายชอบสีน้ำเงิน อาจจะเป็นธีม Star Wars มาเลยอย่างเงี้ย เราก็อาจจะเป็นแบบออกแนวอวกาศสีต่างๆที่ใช้ก็น่าจะคุมธีมก็คือเป็นอาจจะเป็นสีเทาดำน้ำเงินอาจจะมี accent นิดนึง อาจจะเป็นสีขาวหรือสีเงินอะไรเงี้ยนิดหน่อยได้นะคะ ดังนั้นการที่ทำให้ห้องดู harmony เนี่ยเป็นการวางแผนมาตั้งแต่ต้นแล้วแหละว่าอยากจะให้ห้องเนี้ยเป็นห้องโทนไหน ถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณชอบสีอะไรเนี่ย คุณอาจจะไปเปิดตู้เสื้อผ้าคุณดูก็ได้นะคะ ว่ามีเสื้อสีไหนเยอะที่สุด นั่นอาจจะบ่งบอกได้ว่านั่นคือสีที่คุณชอบ นั่นก็อาจจะเป็นสีถัดไปที่คุณอาจจะใช้ในห้องนอนใหม่ของคุณได้ค่ะ ข้อที่สามนะคะก็คือหลักการ หกสิบ สามสิบ สิบ นั่นเองค่ะ จริงๆแล้วจืออธิบายไปในข้อก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ก็คือ หกสิบ ก็คือโทนสีที่เราเลือกไว้ก่อน อีก สามสิบ อาจจะเป็นอีกสีหนึ่งที่ส่งเสริมให้สีนั้นน่ะโดดเด่นขึ้นมานะคะ และอีกสีหนึ่งก็คือ accent อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเป็นสีที่อาจจะเหมือนแบบเราเติมพริกไทยหรือโรยเกลือเข้าไปให้มันดูกลมกล่อมนั่นเองนะคะ เดี๋ยวจือจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะว่าการใช้สี หกสิบ สามสิบ สิบ เนี่ยเป็นยังไงค่ะ จือจะยกตัวอย่าง สอง ตัวอย่างนะคะ เป็นโปรเจกต์ของจือเองค่ะ ห้องแต่งตัวนี้นะคะก็จะมีสีคู่ตรงข้ามคือขาวดำเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือเราใช้หลักการ contrast คือข้อแรกนะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือสีชมพู เท่าที่ทุกคนเห็นก็จะเป็นโซฟาแล้วก็สีที่อยู่ในตู้เสื้อผ้านะคะอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราโรยเข้าไปเนี่ยก็คือสีทองนะคะ เราจะมี accent เอ่อมือจับต่างๆ ราวตู้เสื้อผ้าเนี่ยเป็นสีทอง ดังนั้นหลักการใช้ หกสิบ สามสิบ สิบ เนี่ยก็จะได้ห้องที่สวยงามแบบนี้ค่ะ อีกห้องหนึ่งนะคะก็เป็นห้องแบบ playroom นะคะ ห้องนี้จะเป็นห้อง entertainment ไว้สำหรับเล่นเกม แล้วก็ไว้ปาร์ตี้กับเพื่อนนะคะ ห้องนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราเห็นจะเป็นสีขาวนะคะ เราจะมีสีขาวบนฝ้า จะมีสีขาวบนเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ย เราใช้สีขาวเป็นสีหลัก ก็คือเราใช้หลักการ harmony นั่นเองเนาะ อีกสีหนึ่งที่เราใช้มาตัด อยู่ดีๆก็มาตัดเลยนะก็คือเป็นสีดำ อันนี้เราใช้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เห็นสีลับๆไกลๆอ่ะในห้อง wine cellar เราใช้หินสีแดง ดังนั้นห้องเนี้ยมันก็จะมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร มันไม่ใช่ขาวดำปกติ แต่มันคือขาวดำแดงค่ะ ดังนั้นห้องเนี่ยมันก็จะดูแบบดูคุมธีมขาวดำ แต่ยังมี accent นิดนึงที่เป็นสีแดง ถ้าเราเดินทั่วๆ space เนี่ยมันก็จะมีความน่าสนใจว่าแต่ละมุมที่เรามองไปเนี่ยก็เป็นสีที่แบบ eye มัน catch มากๆเลยค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นสาม ทริคง่ายๆนะคะ ที่สามารถแอบเอาไปใช้แล้วก็แอบเอาไปคิดวางแผนก่อนที่เราจะแต่งห้องกันได้นะคะ ถ้ามีใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ส่วนถ้าใครที่อยากจะให้เราออกแบบบ้านหรือตกแต่งคอนโดเนี่ยก็สามารถติดต่อมาได้ที่ ไลน์ Official นี้ได้เลยนะคะ ส่วนวันนี้จือขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย